คือเห็นว่าตอนนี้การทำโครงการไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะคะ แล้วก็เห็นเด็กรุ่นใหม่แบบอายุน้อยๆร้อยล้านพันล้านไปแล้วเนี่ยคุณป้าก็อยากจะกระโดดมาทำบ้าง <laughs> กลัวไม่ทันนะคะก็เลยเราก็ทำด้านอสังหามานานจริงเราทรัพย์ในมือเราก็เห็นอยู่เยอะนะคะแต่เรายังไม่เคยตัดสินใจลงมือทำก็เลยคิดว่ามาเรียนก่อนดีกว่าค่อยที่จะทำอะไรตรงนี้ค่ะ
ครับ คุณป้า กลัวไม่ทันเด็กๆใช่ไหมครับ ครับ อืม ครับผมแล้วพอมาเรียนปุ๊บเนี่ยอย่างที่คาดหวังไว้คือเป็นยังไงบ้างครับได้
ก็ดีเนี่ยค่ะครบถ้วนแล้วก็เยอะมาก
เยอะมาก
เรียนจำไม่ทันเลยค่ะรุ่นนี้จำไม่ทันที่นึงต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มค่ะ
ครับ เรื่องทบ
ก็คิดว่าถ้าใครถึงว่าจะทำโครงการหรือไม่เนี่ยจริงๆเราสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นความรู้พื้นฐานเผื่อวันหนึ่งเรามีทรัพย์ของเราเองอย่างที่ดินของที่บ้านไม่รู้จะทำยังไงให้เกิดรายได้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้เพื่อมีความรู้ก่อนที่จะทำแบบ ไม่มีความรู้เลยนะคะมันอาจจะเสียเงินหรือเสียทองนะคะแต่การเรียนนี้ก็มีที่ปรึกษาที่ดีมีโค้ชมีเพื่อนๆพี่น้องในกลุ่มเนี่ยคอยช่วย
ครับ ครับ
คอมเมนต์หรือให้คำถามหรือให้คำแนะนำด้วยนะคะอันนี้ก็คิดว่าจะทำงานได้ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ
ได้เลยครับผม